ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีรายได้ ใครจะเป็นคนดูแล เคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม รายได้หายไป ใครจะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายของเรา วันนี้มีห้าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทุกคนควรมีประกันชีวิต เราไปดูกันเลยครับ ห้าเหตุผลที่ต้องมีประ เหตุผลข้อแรก ปัจจัยสี่กับชีวิตที่ไม่มีเงินซื้อ เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างต้องใช้เงิน เราใช้เงินซื้ออาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ถ้าวันหนึ่งเราหยุดทำงาน เงินจะมาจากไหน ประกันชีวิตคือเครื่องมือที่ช่วยคุณมีเงิน แม้ในวันที่ทำงานไม่ได้ ตัวอย่าง คุณสมชายอายุ สามสิบห้า ปี เป็นวิศวกร มีเงินเดือนสูง แต่ไม่เคยคิดทำประกัน วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เดินไม่ได้ รายได้หายไปทันที ค่าใช้จ่ายยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าคุณสมชายมีประกันชีวิต เขาจะยังมีเงินใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องกังวล ประเด็นที่สองครับ ภาระความรับผิดชอบไม่ได้หายตามเราไปนะครับนะ คุณหายไปได้ แต่ภาระของคุณยังคงอยู่นะครับ คนโสดดูแลตัวเองและครอบครัว คนมีครอบครัวต้องเลี้ยงลูกดูแลภรรยา เจ้าของธุรกิจต้องดูแลพนักงาน ถ้าคุณหายไป ใครจะรับผิดชอบต่อ คุณเอกเจ้าของกิจการมีพนักงานสิบคน หากเขาป่วยหนักจนทำงานไม่ได้ ภารกิจจะตกอยู่ที่ครอบครัว แต่ถ้าเขาทำประกันชีวิตไว้เนี่ย ครอบครัวจะมีเงินเพียงพอในการบริหารธุรกิจต่อ ในประเด็นที่สามนะครับ ความรักและความห่วงใย ต้องมีผู้ปกป้องนะครับ รักแท้ต้องมีแผนสำรอง ความรักไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ แต่คือการเตรียมพร้อม การประกันชีวิตเกราะป้องกันคนที่เรารัก ให้ครอบครัวอยู่ได้ แม้เราไม่อยู่ เรามาดูตัวอย่างนะครับว่า คุณแม่ลูกสองเสียชีวิตกระทันหัน แต่เธอทำประกันชีวิตไว้ ลูกๆได้รับเงินก้อนมาใช้เป็นค่าเล่าเรียนจนจบปริญญา ความฝันข้อที่สี่นะครับ ความฝันต้องมีแผนสำรอง ความฝันไม่ควรพังเพราะโชคชะตา ทุกคนมีฝัน แต่อนาคตไม่แน่นอน หากเกิดเหตุไม่คาดฝันจะมีเงินสานต่อฝันหรือไม่ ประกันชีวิตคือเครื่องมือสร้างฝันให้เป็นจริง แม้เราไม่อยู่ เรามาดูตัวอย่างนะครับ พ่อของน้องมินฝันอยากให้ลูกเรียนจบมหาวิทยาลัย แต่เสียชีวิตก่อนที่ลูกจะโต โชคดีที่เขาทำทุนประกันทุนการศึกษา น้องมินจึงมีเงินเรียนต่อจนจบนะครับ ในประเด็นที่ห้าประเด็นสุดท้ายนะครับ การสร้างหลักทรัพย์ให้เกิดขึ้นทันที หลักทรัพย์ที่สร้างได้เร็วที่สุด คนรวยคิดว่ามีเงินพอแต่หลักทรัพย์ทั่วไปใช้เวลาสร้าง ประกันชีวิตสร้างหลักทรัพย์ได้ในพริบตา จ่ายเบี้ยไม่กี่พันบาท แต่คุ้มครองเป็นหลักล้านนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าคุณสมปองเนี่ยทำประกันชีวิต สองร้อย ล้านบาท ด้วยเงินเพียงหลักหมื่นต่อปี เออต่อเดือน หากเกิดอะไรเกิดขึ้น ครอบครัวของเขาจะได้รับเงินเต็มจำนวนทันทีนะครับ ชีวิตมีแค่เพียงครั้งเดียว แต่คุณสามารถปกป้องอนาคตได้ตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้สายเกินไป ประกันชีวิตไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเอง แต่ซื้อเพื่อคนที่คุณรัก ติดต่อนะ ขอเอ่อติดต่อนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับนะ ทักมาพูดคุยกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ